จะหลับแล้วหนูก็รอเวลาให้เขาว่าเปิดเพลงเต้นน่ะตอนสุดท้ายก็ไม่ได้เต้นน่ะ
อ๋อนี่คือที่ไปเข้าค่ายเนี่ยคือเก็บกดตั้งแต่เต้นในรถบัสแล้วไงน้องเค้กแล้วก็คือแบบไม่ได้เต้นอีก
รอการเต้น
เนี่ยหนูก็ นอนแบบผิดหวังซ้ำๆ
ทำไม
นอนแบบ คือหนูบ่นอยู่คนเดียวจนเพื่อนรำคาญอ่ะไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นเลยก่อนดูคลิปนี้นะคะกดไลค์ให้พี่ข้าวสัก 2,000 ไลค์แล้วก็ไปฟังประสบการณ์การเข้าค่ายล่าสุดของพี่ข้าวได้เลยค่ะ
เพียงน้องๆนะคะกดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่อีฟด้วยนะสวัสดีค่ะพี่อีฟนะคะ
น้องไงค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้นะคะพี่อีฟพี่ข้าวพี่เค้กนะคะก็ยัง ไงเดี๋ยวสวัสดีปีใหม่ไหม
ปีใหม่ผ่านไปนานแล้ว
<laughs> ไม่เราเพิ่งจะมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
จะวันวาเลนไทน์แล้วเนี่ย
คือจะว่าเป็นไทยแล้วอาทิตย์หน้า
แล้วมันมีความหมายยังไงอะ
ไม่มีความหมายเลย
อะไร
ไม่เห็นมีความหมายอะไรเลย
มันมีความหมายอะไรกับคนโสดแบบข้าวเหรอ
ไม่รู้สิ
หรือว่ามีคู่
ความหมายก็คือวันที่14นั้นก็คือหนูต้องส่งงานครูแล้วซึ่งหนูยังไม่ได้ทำ
ไม่น้องข้าวเขาอาจจะมีหนุ่มไงน้องเค้กรอดักให้ดอกไม้อยู่ <laughs> เอาไม้ตีไม้พองตีหัวโป๊กกระชากเอาดอกไม้ไปดอกดาวเรืองกับข้าว
บ้า
<laughs> ให้เลือกตั้งไงข้าวช่วงเนี้ย
ไม่มีหรอก
ดอกเข็ม
วันนี้นะคะพี่อีฟนะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะน้องข้าวเขาเพิ่งจะกลับมาจากเข้าค่าย
เข้าค่าย
ค่าย
ใช่เข้าค่ายใช่ไหมคะที่ไหนคะเนี่ย
ค่าย
สระบุรี เอ้ย
ปีดี
สระบุรี
ชื่ออะไรนะปิติ
ค่ายชัยปีปิ
ชื่อ
<laughs>
ชัย
ชัยปิติ
ชัยปี
ปิติ
พัฒน์เข้าค่ายชัยปิตินะคะที่จังหวัดสระบุรีนะคะน้องๆทางบ้านนะคะใครเคยไปค่ายชัยปิติที่เดียวกับพี่ข้าวบ้างก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์หรือใครเคยไปค่ายที่จังหวัดสระบุรีประจวบอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ได้ปีนี้นะคะน้องข้าว
ติ หนู
ไปเข้าค่ายเนตรนารีเป็นปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมเพราะว่าเขาอายุ15จะจบม.3
ใช่
แล้วนะคะ Congratulation ด้วยดีใจแต่ทำไมหน้ารู้สึกหงอยๆอ่ะเป็นไรปกติเข้าค่ายต้องยังไงน้องเค้ก
ก็สนุก
ตาเลิ ง
ใช่ร่าเริงเวอร์วันนี้เหงาหงอยมาก เกิดอะไรขึ้นคะปกติอะถ้าเข้ามาก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่อีฟสนุกมากเลยเขาเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะคะ
ใช่ ถ้าสนุกจริงจะพูดเยอะจะมีเรื
อย่างเหมื่
องให้พูดเยอะ
อนค่ายป่าละอูใช่ไหมแต่ก็บอกก็ครูก็ดุไม่ใช่หรอ
ใช่
ดุแต่ก็สนุกอ่ะ
อ๋อแล้วครั้งนี้เป็นไงอ่ะ
คือมันไม่มีอะไรมาก ครั้งนี้เหรอ
ครั้งนี้ทำไมเอ่ย
ครั้งนี้ไม่ค่อยสนุกอ่ะเขาไม่เปิดเพลงให้เต้นอ่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวพูดตั้งแต่เริ่มไปเลยแล้วกันตั้งแต่เริ่ม
รีกลับไป รีกลับไป
ตั้งแต่วันนั้นเลยยังไงพี่เค้กช่วยเล่าไหม
ไม่หนูจะไปรู้เรื่องหรอ
<laughs>
แต่หนูรู้วันแรกเขาตื่นกี่โมง
เกินกี่โมง
ตี 4
โอ้ปกติตื่นเปล่า
ไม่ตื่น
ไม่ตื่น
ตื่นบ่ายสอง
ปกติ 6:30แต่ทีนี้เขานัด 6:30
วันนี้ตื่นวันนี้เท่าไหร่ยังไงดีวะวันนี้บ่ายสองโมงโอ้เหนื่อยไงเนอะใช่ไหม
บ่าย 2 โมง ก็ไปถึงโรงเรียนประมาณ6:30ที่เขานัดไว้พอดีเป๊ะๆเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ขึ้นรถบัสคันที่3แล้วก็นั่งอ่ะนั่งชิวๆอ่ะไม่เปิดเพลงไม่อะไรเลย
ไปตอนกี่โมงออกจากโรงเรียนกี่โมง
ประมาณ 7-8 โมงได้
7-8 โมงออกจากโรงเรียน
ไปทำอะไรตอน6:30
<laughs> ไม่อะทำไมต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่อะ
เออแล้ววันนั้นอะคืออะไรไหมหนูอะพ่ออยู่ดีพ่อเขาละเมอหรือเบอร์พ่อไปส่งหนูกี่โมงปะ 6:15หนูนั่งอยู่คนเดียวโรงเรียนแบบไม่เรายังไม่เปิดห้องอะหนูก็นั่งอยู่หน้าห้องคนเดียว
ทำไมคะ อืม <laughs> ไม่มีใคร โรงเรียนคือยังไม่มีใครเข้ามาเพื่อ
ไม่ส่งหนูทำไมเพราะ หนูไม่ได้ไปเข้าค่ายส่งทำไม
เอาก็มีนะเด็กที่มาแบบโรงเรียนเช้าๆอ่ะ
เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์ไปโรงเรียนเช้าสุดกี่กันกี่โมง อะไรสักอย่างเหมือนเรียงความอะไรสักอย่าง
เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะขึ้นไปที่รถบัสยังไงข้าวประสบการณ์
ไม่ได้เต้นไม่ได้อะไรเลยต่างคนต่างหลับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
พ่อครูอะหลับ
อ๋อครูก็อยากนอน
พ่อครูต้องการ พ่อครูต้องการนอนตอนแรกตอนไปไม่เปิดเพลงพอตอนกลับหนูบอกเปิดเพลงได้ไหมครูบอกเดี๋ยวดูก่อน
เออ อืม
แล้วสุดท้ายก็
ดูถึงโรงเรียน
ไม่ได้เปิดอะแล้วคันอื่นเขาเปิดกันหมดอะ
<laughs> แล้วเวลาถ่ายภาพต้องทำยังไงมั่ง
ไม่คือตอนกลับอะไปทัศนศึกษาที่สวนมิ่งมงคล
อ่า อ๋อแวะด้วยแวะด้วยอ่า
แล้วคือแต่ถ่ายรูปกลุ่มอะถ่ายรูปห้องคือไม่มีตั้งแต่เปิดเทอมมายังไม่ได้ถ่ายรูปห้องเลยอะ
อ่า
ถ่ายปุ๊บแล้วครูเขาไม่ให้แอคท่าเขาให้นั่งพับเพียบแล้วมันร้อนแล้วหนูก็รีบๆถ่ายแล้วหนูก็ไปหนูไปถ่ายกับเพื่อน
อืม อ๋ออยากแอคท่าว่างั้นเถอะ
ใช่
เราก็เข้าใจเนาะถือว่าเออเข้าใจ
แต่หนูแต่เด็กก็เยอะอะหนูก็อยากเปิดเพลงฟังนะ
ก็ ก็อาจารย์เขาอาจจะไม่ได้นอนกลางคืนไงเขาอาจจะตื่นเต้นแล้วเขาอาจจะแบบจัดกระเป๋าอยู่
เปิดคนเดียว
<laughs> แล้วไม่ได้นอนเช้ามาเขาเลยง่วง
พอไปถึงค่ายเหรอ
เร็วมากเลยอะ
อ่า
ยึดโทรศัพท์ก่อนอันดับแรก
โอ้โหที่พี่อีฟบอกว่าอะไรตอนพี่อีฟบอกให้ไปอ่ะ
ถ่ายรูปด้วยนะ
เสร็จแล้วเขาก็ให้ไปดูห้องพักว่านอนหมายเลขอะไรหนูนอนบ้านหลังหมายเลข4 คือจะมี5หลังหนูนอนบ้านหลังหมายเลข4กับเพื่อนก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดลำลอง
อือหือ อืม
สีเข้ม
อือหือ
แล้วก็กินข้าว
ต้องสีเข้มด้วย
ไว้คุยโคน
ใช่ไม่
อ๋อเหรอ
ได้เล่นฐานปีเนี้ย
อ๋อ
คือมีเห็นฐานนะเห็นโดดร่มเอ้ยไม่ใช่โดดร่มดิที่โหนสลิงมาแล้วก็
โดดตึก โดดตึก โดดร่ม
ปีนหนัง
โดดตึกไม่โดดร่มโดดตึก
ปีนล้อรถอะยางล้อรถยนต์อย่างเงี้ย
อ๋อ
ปีนข้างบนอย่างนี้ปะ
ใช่ไม่ได้เล่น
เป็นลิงอ่ะ อ๋อ
แต่ไปฐานแบบฐานช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ย
อุ้ยมองเป็นสิ่ง
วันที่สองวันแรกไม่ค่อยมีอะไรมากแต่วันที่สองไปเดินทางไกล
อือฮะ
เดินทางไกลแล้วก็เข้าแบบไม่ใช่ฐานให้เล่นนะเข้าแบบฐานแบบถ้าเจอสัตว์ร้ายแล้วต้องทำยังไงอะ
อ๋อ
กองไฟคืนนั้นเขามีการแสดงมาให้แต่ละชุดหนูก็แสดงเป็นพลอย
อือหือ ว้ายเป็นยังไงอ่ะ
และ
พชมาน
หนูเป็นลูก
พอเชอมานะ
ไม่ใช่หนูเป็นพลอยแล้วเพื่อนหนูก็เป็นเพชร
<laughs> อ๋อ เรื่องอะไรคะ
เรื่อง
พลอยตัด
พจมานมาสายทอง
เขาอาจจะเตรียมให้อ่ะเราไม่ต้องเตรียมไปถ้าเราเตรียมไปมันแบบเรื่องไร้สาระแต่ถ้าเขาเตรียมให้จะเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับในหลวงอ่ะ
อ๋อแสดงยังไงอะคะขอสักนิดนึงประมาณไหนอะ
แต่หนูไปเข้าค่ายหนูไม่เคยแสดงอะไรเลย
พลอยอะ ตัวที่ไม่ไปแสดง
พลอยอ่ะก็จะมีพูดกับย่าล่ะ
ทำไมเขาถึงให้เข้าเป็นนักแสดงอะ
ตอนแรกหนูไม่เป็นแล้วทีนี้หนูบอกว่าหนูก็ลองพูดเล่นๆแล้วหนูอยากแสดงแล้วเพื่อนหนูก็ไปบอกว่าอยากแสดงแล้วเพื่อนหนูก็เปลี่ยนตัวหนูเป็นพลอย
อ๋อ พลอยนี่ตัวเด่นปะเด่นไหม
เด่นเป็นลูก
อ๋อ
ยาย
ก็มีย่า เอ้ยมียายมีพ่อมีแม่มีพลอยมีเพชรจะหลับแล้วหนูก็รอเวลาให้เขาว่าเปิดเพลงเต้นน่ะตอนสุดท้ายก็ไม่ได้เต้นน่ะ
อ๋อนี่คือที่ไปเข้าค่ายเนี่ยคือเก็บกดตั้งแต่เต้นในรถบัสแล้วไงน้องเค้กแล้วก็คือแบบไม่ได้เต้นอีกทำไมยังไม่เปิดเพลงอ่ะ
รอการเต้น
ไม่รู้อ่ะแล้ว
ปกติเขาจะเปิดเพลงนะ
ใช่ปกติแต่ที่ปาลาอูอ่ะคือทำอะไรเสร็จแล้วเขาจะเปิดเพลงเต้นเป็นอิสระเหมือนผับอย่างเงี้ย
เออแล้วก็เต้นแบบ เออใช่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 พี่ก็เต้น
แต่ตอนเนี้ยไม่แต่ค่ายเนี้ยไม่ได้เต้นแล้วก็ให้ไปนอนเลยนั่นหนูก็ นอนแบบผิดหวังซ้ำๆนอนแบบ
ทำไม <laughs>
คือหนูบ่นอยู่คนเดียวจนเพื่อนรำคาญอ่ะไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นเลย
ข้าวเดี๋ยวพี่พาไปเต้นแถวนี้ไม่เป็นไรลำผิดบัตรกันวันนั้นไม่เป็นไรเนาะน้องเค้กเนาะ
อย่างเงี้ย ถ้าจะเต้นบนรถก็ยังดีอ่ะแต่นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยไปไม่สนุก
เอามันเก็บกดเหรอคือมันอยู่กับเพื่อนครั้งสุดท้ายแล้วไงม .3 แล้วไงอ๋อเข้าใจอารมณ์
ใช่ ตอนแรกให้30เพลง
โอ้โห
แล้วทีนี้ก็คุยเสียงดังจะลดไปทีละ5เพลงสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยสุดท้ายหมดไปเลยเหลือ0เพลง
เหรอ ทำไมเสียงดังมากเลยเหรอ
มันไม่ได้เสียงดังมากแหละแต่ครูเขานับทำไมก็ไม่รู้
คุณครูคะคือถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ <laughs> เด็กเขาพูดความจริงอะค่ะแต่ว่าพูดแบบใสๆซื่อๆนะคะเขาแค่อยากแบบว่าอยากยังไงน้องเค้กช่วยกันดิ <laughs> ถ้าโดนด่าโดนด่าทั้งกลุ่ม <laughs> เขาก็แค่อยากแบบเต้นกับเพื่อนๆเขาสัก5เพลงก็ยังดีใช่ไหมน้องข้าวโอ้
ใช่
ห้าเพลง
เดี๋ยวปีหน้าก็ขอแบบคุณครูใจอ่อนนิดนึงนะ
ปีหน้าหนูว่าหนูคงได้เข้าค่ายแหละ
ไม่เขาให้
ปีหน้าหนูเขา
ปีหน้าไงเผื่อแบบรุ่นต่อไปไงให้คุณครูใจอ่อนนิดนึงให้เด็กๆเต้นสักนิดนึงเนาะนะคุณครูนะนอนน่ากลัวปะตอนนอน
โอ้ ปีหนูปีเดียวก็พอ ไม่น่ากลัวห้องดี
ทำกับข้าวไหมคะ
ทำ
ทำสนุกไหมคะทำไมอะ
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นทำอะไรคะทำอะไรกินคะ
ทำปลาดุก
ปลาดุก
อะไรไม่รู้ว่าแต่เขาหมักให้แล้วให้เราไปแบบใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็ไปจุดเตาแก๊สเอ้ยไปจุดถ่านอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะกระบอก
แล้วก็ไข่ตุ๋นหนูจะบอกว่าอะไรไหม
อ่า
กับข้าวไม่อร่อย <laughs> ก็หนูกินได้สัก2 คำแล้วหนูก็เอาจานไปล้างก็
ไม่ข้าวคนเดียวหรือเปล่าทางค่ายเขาได้ยินนะอาจจะไปปรับปรุงได้ไงแค่ว่าไม่ค่อยอร่อยเนาะกินไม่ค่อยได้ก็ดีแล้วผมอ้วน
กินเป๊ปซี่ ใช่ก็ตอนแรกหนูคิดว่าหนูกินข้าวที่ค่ายแบบไม่ได้เยอะเพราะว่าไม่อร่อย
ประหยัด เออ
หนูจะลดความอ้วนที่ค่ายไปเลยแต่สุดท้ายไม่ได้ละวันหนึ่งรอบเป๊ปซี่ไป
แล้วหนูทำยังไง ทำไงอ่ะ
4-5 ขวดอะ
<laughs>
โหย
หนักกว่ากินข้าวอีกนะ
ใช่
น้ำตาลล้วนๆเลย3 ปีม.1 ม.2 ม.3น้องข้าวคิดว่าค่ายไหนที่แบบไม่เจ๋งที่สุดละแบบไม่ชอบอ่ะ
ไม่เจ๋งเหรอคือค่ายม.3
เออ แล้วค่ายที่สนุกที่สุดม .2
แต่หนูชอบพิธีกรนะอันนี้หนูพูดเลยหนูชอบพิธีกร
อ๋อชื่ออะไรบอกเขาเลย
ชื่อครูจอร์ด
ครูจอร์จอ๋อไหนบอกไม่เปิดเพลงให้อ่ะ
ก็นั่นดิก็เขาไม่เปิดเพลงให้อ่ะ
แล้วทำไมไม่แซวครูอ่ะบอกขอเปิดเพลงหน่อยได้ไหมคะ
เขาบอกดึกแล้วนอน
นอนที่บ้านก็ได้มั้ง ไม่เป็นไร
ให้เขาให้นักเรียนไปพักผ่อนไงแต่หนูแบบ
<laughs> ไม่เขาเครื่องปั่นไฟ
คือถ้าเปิดเพลงมาหนูก็ตาสว่างอ่ะจบ
เครื่องปั่นไฟหมดหรือเปล่าการไปเข้าค่ายเนี่ยได้อะไรคือหลักๆนี่คือเขาจะให้ทำเราทำอะไรหมายถึงว่าใช้ชีวิตเหรอหรือว่าในป่าใช่ปะ
ระเบียบวินัย ใช่ระเบียบวินัยกับเอาตัวรอด
มีบอกตอนสมัยพี่ไปนะเขาจะพาเดินป่าแล้วบอกว่าเออค้ำต้นไม้อย่างนี้ถ้าหลงป่าทำอย่างนี้มีไหม
ป่าละอูม.2
เหรอเออพี่ยอมตอนพี่ไปคือแบบค่ายพี่ไปตั้งแต่เด็กอ่ะพี่ชอบหมดเลยค่ายดีหมดเลยปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายของพี่ข้าวแล้วว่าพี่ข้าวเนี่ยจะจบม.3 ภายอีกประมาณไม่เกินเดือน
เพราะว่าป่ามันเป็นป่าไง สับ ไม่เหลืออีกไม่ถึงอาทิตย์หรือไม่ถึงเดือนอ่ะ
2 เดือน อุ้ย
ก็จะจบแล้ว
เร็วอ่ะมาอัดคลิปกับเราตั้งแต่
ใช่มันเร็วเกินไปปะ
มาอัดคลิปกับเราแบบพี่อีฟตั้งแต่ป.6 ป.6 แบบตอนปลายๆใช่ไหมน้องข้าวแล้วก็ม.1 ม.2 ม.3 3 ปีนะคะน้องเค้กก็จะจบป.6 แล้วเย้ น้องเค้กก็คือมี plan จะเข้าโรงเรียนสหก็คือมัธยมชายหญิงใช่ไหมคะ แล้วก็มี plan
หญิงล้วน
ล้วน
หญิงล้วนเพื่อนๆว่าน้องเค้กควรจะเข้าโรงเรียนแบบไหนดี มีคำแนะนำอะไรยังไงนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้
ใต้คลิป
ถ้าชอบวิดีโอของเรานะคะ อย่าลืมกด 2,000 ไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ มีประสบการณ์เข้าค่ายอะไรยังไงนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพยายามอ่านนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเป็นความรู้อะไรเงี้ยให้เพื่อนๆคนอื่นมาได้อ่านได้แชร์ประสบการณ์กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ